สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอย อิริยสวัสดิ์ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเคมี โดยตอนนี้พลอยได้ฝึกงานอยู่ที่สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยทำงานอยู่ในส่วนของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยชั้นสูงค่ะ และวันนี้จะพาทุกคนไปพบกับเครื่องมือที่ใช้สำหรับวิเคราะห์หาสารที่สนใจในสารผสม ซึ่งมีความแม่นยำที่สูงมาก โดยเครื่องนี้คือเครื่อง HPLC หรือที่เรียกเต็มๆว่า High-performance liquid chromatography โดยเครื่อง HPLC ใช้สำหรับวิเคราะห์หาสารต่างๆในสารผสมด้วยหลักการโครมาโตกราฟีค่ะ ตัวอย่างเช่น การวิเคราะห์หาคาเฟอีนในชาหรือกาแฟ วิเคราะห์หาสารในพืชหรือสมุนไพร ยกตัวอย่างเช่น การหาเคอร์คูมินในขมิ้น หรือการหาแอนโดรกราโฟไลน์ในฟ้าทะลายโจร โดยจะมี interaction ระหว่างสารที่ Mobile Phase พาเข้าไปในคอลัมน์ กับ Stationary Phase ที่แพ็คอยู่ในคอลัมน์ หลังจากนั้นสารที่ถูกแยกออกมาจะถูกตัวตรวจวัด วัดค่าและได้เป็นโครมาโตแกรมที่พลอตระหว่างสัญญาณและเวลานั่นเอง โดยสารตัวอย่างที่สามารถนำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่อง HPLC ได้จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นของเหลว ใส ไม่มีตะกอน หากว่ามีตะกอนจะต้องนำมากรองก่อน ถ้าหากว่าเป็นของแข็งต้องผ่านการเตรียมให้เป็นสารละลาย เช่นการสกัดหรือการละลาย จนเป็นสารละลายใสไม่มีตะกอนค่ะ ก็พอจะรู้จักเครื่อง HPLC กันไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นต่อไปเราไปรับชมขั้นตอนการใช้งานเครื่องกันเลย ก่อนเริ่มใช้งานเครื่องเราต้องทำการเตรียมสารกันก่อน โดยจะใช้กระดาษกรองและชุดกรองในการกรอง mobile phase ซึ่งกระดาษกรองก็จะมีอยู่หลายประเภทและหลายขนาด เลือกใช้ตามความเหมาะสม โดยเราจะนำกระดาษกรองมาวาง และประกอบชุดกรองให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเสียบสายเพื่อเชื่อมกับปั๊ม โดย mobile phase ที่ใช้ในครั้งนี้เป็น buffer ดังนั้นเราจะใช้กระดาษกรองไนลอนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตรค่ะ ซึ่ง mobile phase ที่เรานำมาใช้ในงานนี้จะต้องเป็น HPLC เกรดเท่านั้น หลังจากกรอง mobile phase เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนถัดมาเราจะทำการกรองสารตัวอย่าง โดยจะกรองสารด้วย syringe filter ชนิดไนลอน ใส่ลงในขวด vial HPLC ขนาด สอง มิลลิลิตร ซึ่งขวด vial ก็จะมีหลายชนิดและหลายยี่ห้อ ของศูนย์เครื่องมือจะใช้ vial HPLC ขนาด สอง มิลลิลิตร ตามขนาดของ Tray Auto Sampler ค่ะ เมื่อกรองเสร็จเรียบร้อย เราจะได้สารตัวอย่างที่ใสและไม่มีตะกอนพร้อมนำเข้าเครื่องทดสอบ หลังจากเตรียมสารเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการเตรียมเครื่อง HPLC โดยเริ่มแรกเราจะต้องทำการ purge mobile phase และทำการล้างเข็มฉีดตัวอย่าง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีฟองอากาศและสิ่งปนเปื้อนอยู่ในระบบค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่คอลัมน์และตรวจสอบการรั่วไหล และตั้งค่าการทดสอบ และนำตัวอย่างที่เตรียมไว้ใส่ลงใน Tray Auto Sampler และจะเริ่มทำงานด้วยการสั่งผ่านซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์กันเลย โดยเข็มจะเคลื่อนตัวมาดูดสารตัวอย่างในตำแหน่งที่เราตั้งค่าไว้ เพื่อนำเข้าไปแยกในคอลัมน์ หลังจากนั้น detector จะตรวจวัดสัญญาณ และส่งข้อมูลเข้าไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ผลที่ได้จากเครื่องจะเป็นโครมาโตแกรม พลอตระหว่างเวลาและสัญญาณ เมื่อ integrate Peak Area แล้ว สามารถนำไปวิเคราะห์เชิงปริมาณต่อไปได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจใช้เครื่อง HPLC ในการวิเคราะห์หาสารสำคัญในสารผสม สามารถส่งมาวิเคราะห์ได้ที่ศูนย์เครื่องมือ โดยเตรียมสารตัวอย่างให้มีลักษณะเป็นของเหลวและใสค่ะ